นี่นั่งทำการบ้านแบบไม่หยุดเลย กำลังจะอ่านบทใหม่อีกรอบหนึ่ง หนังเหรอ ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ คิดถึงจังเลย คิดถึงก็มาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือ น่ารักไหม พรุ่งนี้ก็ยาวๆไปเลย เหมือนงานเริ่มตั้งแต่ห้าโมงใช่ไหม พรุ่งนี้ไปแต่งหน้าตั้งแต่สี่โมง น่ารัก คิดถึงมากๆเลย แต่เรื่องนี้ก็คือต้อง cardio ด้วย หลังจากที่ไม่ได้ cardio มานานมาก เป็นคนไม่ค่อยชอบ cardio คือเล่น weight หนักได้นะ แต่ไม่ cardio แต่ต้อง cardio นะ อุซบอุซบ บทยากกว่าครูวินไหม โห สูสี เครียดอยู่ ไม่ได้เครียดอยู่ ไม่ได้เครียดอยู่ เครียดจริงๆ ถึงกับต้องอ่านบทหลายรอบ สู้ๆนะ พรุ่งนี้อย่าลืมมาเจอกันที่นี่นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็ที่เกสร ลูฟี่ ลูฟี่ แอฟโฟ ช่วงนี้มีใครได้ดูหนังอะไรบ้างไหม ผมเพิ่ง เพิ่งได้ไป ดูบีฟมา คือบีฟก็ปล่อยมานาน ปล่อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ แต่เพิ่งมีโอกาสได้ดู ดีมากเลยอะ ของ เอ ทเวนตี้โฟร์ คือไม่แน่ใจเพราะเราเป็น Asian เปล่า แต่ก็คิดว่า เออไม่รู้เพราะเป็น Asian เปล่าเลยอิน ชัปเปอร์ แต่ดีจริงดีจริง ว่างๆลองไปดู หายป่วยหรือยัง ก็ดีขึ้นครับ แต่เสียงมันก็ยังนี่อยู่เลยนะ ยังขึ้นขึ้นจมูกอยู่เลย แต่ช่วงนี้ออกกำลังกาย เยอะก็น่าจะดีขึ้น เหมือนสังเกตเวลาถ้าช่วงไหนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็จะป่วยง่าย ต้องมีเวลาไปยิม เฮ้ย คือรุ่นเก่ามันจะมีแบบ ต้องเสียบที่เท้า แล้วรูมันเล็กมาก อ๋อเพิ่งไปดูนี่มา ไปดูหนังเรื่อง Portrait of the Lady on Fire เป็นหนังฝรั่งเศสครับ เออเรื่องนี้ก็ดีนะ เป็นพีเรียดด้วย แนะนำให้ลองไปดู แต่เป็นหนังที่ค่อนข้างเงียบนะ แต่พอเพลงมาทีก็คือโอ้โห กินใจ Portrait of Lady on Fire เหมือนตัวเอกเป็นแบบเป็นจิตรกร สวัสดีครับ Miss you One Piece Love เอ๊ะ ยังไงนี้ คือด้วยความที่มันเป็นแบบเป็น พี วี ซี นะ มันก็จะมีความแบบ อ่อนๆยุบๆตอนนี้น้องเหมือนว่าเอาไม้มาแคะขี้มูกไปเลยเหมือนไม้คทามันงอนะ น้องแคะขี้มูกปะเนี่ย อ๋อไม่ติดผิดความจริงมันต้องไขว้หลัง มันสอนมาทางไหนวะเนี่ย มีใครเคยดูไหม Portrait of Lady on Fire เอ๋น้อง มันเป็นอะไรที่มัน ที่มันใช้สมาธิเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าจะไม่ค่อยอยู่ไทยเลยอ่ะ เดือนนี้ขอ พักผ่อนก่อน จำชื่อน้องไม่ได้ เป็น The Gang Foxy รักษาสุขภาพด้วย โอ้ขอบคุณครับ พรุ่งนี้เจอกันสองงานเลยโอ้น่ารักจัง มาเจอกันนะครับ ตัวนี้สวยเหรอ น่ารักไหม Which arc of One Piece you like the most? The first one I think of Alabasta, and the second one I think is Water Seven, and then Marineford. What about you guys? Which one you like the most? เออวันนี้ไม่เสื้อขาวละ ไม่ลืมให้ดูเลยตัวนี้น่ารักมากเลยอะ ตัวกรรมการที่มันขี่นกอะ ตอนที่แข่งลองลิงลองแดง Oh, thank you, Manmusil. What are you doing? I'm unpacking a figure in this collection called W C F R World Collectible Figure. The line of One Piece. I think this from like maybe seven or eight years ago. I didn't bought this line for a long, long time. But because of the fan who bought all of this, so I think of this collection and want to unpack them. ก็คือเก็บไว้นานมากๆเลยอันนี้ ไม่ได้มีโอกาสมาแกะเลย เก็บลืมไปแล้วอะ เอ็นต่อ โอ้ยมันมีมันให้ธงนี้มาโอ้ thank you so much ที่แบบที่แพ้ลูฟี่แล้วลูฟี่เขียนธงให้อะ เราเอาตอนที่แพ้ดีกว่าน่ารักกว่า โอ้แสดงว่าพีซนี้ต้องเก็บเอาไว้นะเนี่ย แต่ได้เรือของพ็อกซี่ น่ารักจริงๆ ต้องเก็บไว้เพราะว่า มีชิ้นส่วนใบเรือ วันนี้แวะมา say hello แป๊บเดียวนะ เพราะเดี๋ยวจะต้องไป อ่านบทต่อแล้วครับ น่ารักปะ เกียร์ห้านิกะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน See you tomorrow นะครับ บ๊ายบาย มาแบบว่องไวมาก โอ้ thank you เพเวน เจอกันนะครับ